คือยิ่งตอนช่วงที่ว่ามีฝนตกนะฮะพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับกิ้งกืออะไรแบบนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่อยากจะให้ระวังกันเพราะว่าเรื่องล่าสุด อย่างที่คุณวิสาบอกนะต้องเตือนเด็กหน่อย
ค่ะ
บางทีเนี่ยพวกกิ้งกือเนี่ยมันไปอยู่ในรองเท้า แล้วไม่ทันได้มองไงพอเด็กเนี่ยเขาสวมไปฮะไม่ได้เคาะก่อนใช่ไหมปรากฏว่าไปสัมผัสนะกับตัวกิ้งกือบางคนโอ๊ยกิ้งกือนี่มันมีพิษเหรอ
มันไม่ต่อยสักหน่อย
คือแม่คนหนึ่งเขาก็ตกใจฮะว่าทำไมเท้าลูกเขาเนี่ยมัน ดูแบบแดงเป่งๆแบบนั้นแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าตกลงเกิดจากอะไรพอเคาะไปเคาะมาอ๋อเจอกิ้งกืออยู่ในรองเท้าลูกนี่นา
ไม่ใช่สัตว์ที่จะมาต่อยหรือว่ามากัดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วกิ้งกือมีสารบางอย่างที่อาจจะทำให้แพ้ได้เหมือนกันดูกรณีนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมาผ่านทาง
เออ ครับ ครับ อืม อืม ฮะ
Facebook สหายโพธิ์ดำ
ครับ
ก็โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่าแม่ตกใจเป็นอย่างมากเลยเห็นสภาพเท้าลูกสาวเนี่ยบวมแดงตอนแรกบอกว่าไม่รู้ว่าไปเหยียบอะไรมาทั้งถูทั้งล้างแล้วก็ยังไม่ออกนะคะก็เลยไปดูในรองเท้าไปเจอกิ้งกือเนี่ยแอบอยู่ในรองเท้าลูกค่ะทางเพจเนี่ยก็ระบุข้อความบอกว่ากิ้งกือเนี่ยอยู่ในรองเท้าเรื่องนี้ฝากเป็นอุทาหรณ์แม่ๆที่มีลูกเล็กแล้วก็ให้ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยอย่ามองข้ามสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆมันอาจจะอยู่ในรองเท้า
อืม ฮะ เออ อืม
พอถอดรองเท้าออกมาเนี่ยนะคะตกใจค่ะนึกว่าไปเหยียบอะไรมาแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วน่าจะไปโดนกิ้งกือนะคะ
ครับ เออ คือหลังจากที่มีการโพสต์ไปนะฮะคุณผู้ชมครับมีคนมาแสดงความเห็นที่หลากหลายเลยแหละ ก็สรุปความเห็นว่าส่วนใหญ่นะที่ว่าเป็นความเห็นตรงกันนะ อาการที่ถูกกิ้งกือสีแดงๆไต่แขนผ่านไป2นาทีเนี่ยแขนก็จะเริ่มปวดแสบปวดร้อน เริ่มบวมขึ้นมาบางทีเนี่ยแขนก็จะไหม้เลยนะฮะ คือจะปวดแสบแบบเหมือนมีอะไรเนี่ยแทงอยู่ข้างในแขนตัวเองแล้วก็ใช้ยาหม่องมาทานะครับก็จะหาย โดยอีกความเห็นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ากิ้งกือนะครับไม่สามารถกัดและก็วางไข่ได้นะ แต่ว่าที่ว่าเป็นรอยไหม้เนี่ยเพราะว่ากิ้งกือเนี่ยเขาปล่อยสารออกมา เมื่อมีสิ่งเร้าครับไปกระตุ้นมันเนี่ยมันก็เลยเกิดสีอาจจะทำให้ไหม้ 2-3 วันได้ แต่ว่าบางข้อมูลนะบอกว่าจริงๆแล้วกิ้งกือเนี่ยมันมีสารไซยาไนด์นะ มันจะแบบว่าไม่มีสี เป็นสารพิษของกิ้งกือนะเป็นไซยาไนด์นะครับฟีนอลกลุ่ม เบน
เบนโค
โซควินิน
ควินิน
โอ้โหนี่เป็นชื่อแบบว่าทางวิทยาศาสตร์นะอาการของกิ้งกือก็จะมีทำให้ผิวหนังไหม้แผลไหม้ก็จะมีการปวดอยู่ 2-3 วันแล้วก็จะมีการระคายเคืองร่วมอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าสารพิษเข้าตาอาจจะทำให้ตานี้อักเสบได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ยืนยันข้อมูลนี้โดยคุณหมอนรงค์อภิกุลวณิชนะคะท่านเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์
ครับ อืม
และโฆษกกรมการแพทย์นะคะบอกว่าในช่วงฤดูฝนแบบนี้
ครับ
มีโอกาสจะไปเจอกิ้งกือในสถานที่ต่างๆคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วกิ้งกือไม่ได้เป็นสัตว์อันตรายไม่กัดแต่ว่ามีพิษถ้าหากว่าไปสัมผัสถูกตัว
อืม ครับ
สารพิษของกิ้งกือเนี่ยค่ะจะถูกปล่อยออกมาบริเวณข้างลำตัวของเขา
อืม
แล้วก็ เขามีเอาไว้ทำไม
อืม
เขาต้องมีสารนี้สิคะเพราะว่ามันจะเอาไว้ฆ่าสัตว์ที่เล็กกว่าเขาเช่นมดแมลง
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไปสัมผัสเนี่ยค่ะอาจจะทำให้เกิดการอักเสบเป็นผื่นแดงหรือว่าทำให้ระคายเคืองได้ในกรณีที่ถูกพิษกิ้งกือเข้าตาอันนี้ก็ต้องระวังกันเป็นพิเศษด้วยวิธีแก้พิษทำยังไง
ครับ เออ ฮะ
ถ้าไปโดนถ้าหากว่าแพ้ขึ้นมานะคะล้างด้วยน้ำสบู่แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะทายาแก้อักเสบค่ะคุณหมอบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยอาการมักจะหายไปใช้เวลากันประมาณ1สัปดาห์อันนี้แล้วแต่คน
ครับ
บางคนแพ้มากแพ้น้อยแต่ถ้าหากว่าพิษเข้าตาอาจจะทำให้ตาอักเสบอันนี้แนะนำว่าควรจะล้างตาด้วยน้ำสะอาดแล้วก็รีบไปพบจักษุแพทย์อย่างเร่งด่วนนะคะเพื่อป้องกันภาวะการอักเสบของตาที่อาจจะมีมากขึ้น
มีคุณผู้ชมเนี่ยส่งความเห็นมาว่าสงสารน้อง นะอย่างคุณปริดา
คือเด็กด้วยผิวบอบบางด้วย
ครับบอกว่ายิ้มไม่ออกเลยอ่ะสงสารน้องนะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าคือเช้านี้เนี่ยบอกว่าฝนไม่ตกดีจัง เสื้อสีเสื้อ ถูกใจสดใสทั้งคู่เลย
สีส้ม
คุณสายันบอกว่ามีพิษเหมือนกันนะกิ้งกือเนี่ย เคยโดนเหมือนกันไหมครับคุณสายันฮะจริงๆแล้วนะครับคือ ค่อนข้างคุ้นเคย กับกิ้งกือบ่อยๆเมื่อก่อนนี่คือว่าอยู่ต่างจังหวัดไงจะเห็นเนี่ยกิ้งกือเนี่ยมาตอนช่วงแบบว่าแบบเฉอะแฉะ ยิ่งตอนช่วงโนอึลนี่นะโอ้โหนี่ผมต้องคอยแบบว่าเคาะรองเท้าอยู่ตลอดเลย คือไม่ได้กลัวแค่กิ้งกือนะฮะกลัวงูนี่แหละ
ตะขาบ
ตะขาบ
อันนี้คือต้องระวังอย่างเราอย่างเงี้ยคือออกจากบ้านเช้ามืด
ครับ ครับ
ยังไม่สว่างบางทีแล้วถอดรองเท้าเอาไว้หน้าบ้านมีโอกาสที่สัตว์เลื้อยคลานพวกนี้จะเข้าไปอยู่
อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาวางเอาไว้บนชั้นวางนะต่อให้เอาวางเอาไว้บนชั้นวางก็มีสิทธิ์
ฮะ ต้องเคาะอยู่ดี
ต้องเคาะอยู่ดีต้องดูก่อนนะคะข้างในแล้วก็เด็กๆเนี่ยบางทีใส่รองเท้าเลยอาจจะไม่ได้ทันมองก็อาจจะต้องระวังด้วย
ต้องตรวจสอบหน่อย ครับ ฮะคุณอนุถามมาคุณอนุนะฮะบอกว่าเปลี่ยนฉากใหม่หรือเปล่าจริงๆเป็นฉากเดิมตั้งแต่ดั้งเดิมของเราแล้วแต่ว่าเดี๋ยวฉากที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ฮะไม่เกินวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวคงได้ใช้กันละนะครับแต่ว่ายังไงก็ฝากนะแชร์ต่อส่งต่อกันหน่อยละกันนะครับให้คนได้ติดตาม
ชอบบ้านนูนมากกว่าใช่ไหมคะคุณผู้ชม
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปแป๊บเดียวนะ
ครับ